สวัสดีค่ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวกับป้าเดือน ป้าเดือนเฮ็ดป่นปลากินเนาะค่ะเนาะนี่ป่นปลาน้ำใสจ่องลองเพราะว่าป้าเดือนเฮ็ดไว้แต่ใส่น้ำยาขนมจีนนำเนาะค่ะเนาะนี่น้ำยาใส่แล้วก็สิมีผักกินกับนำมีปลาทูป้าเดือนไปซื้อมาขนมจีนมา20 บาทไปกินกับสับปะรดสับปะรดก็หัวหนึ่ง15 บาทเนาะค่ะเนาะอันนี้กล้วยหมู่ป้าเดือนเอามาให้ป้าเดือนก็เลยปิ้งใส่เตาอบบ่ได้ปิ้งใส่หยังดอกปิ้งใส่เตาอบกินแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมื้อวานป้าเดือนก็กินเบิดไปหวีหนึ่งแล้วปิ้งจั่งซี้ล่ะเขาให้มา3หวีมื้อเช้าป้าเดือนก็ไปซื้อเพิ่มมาอีกหวีหนึ่งเอามาไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะเขาขายถูกๆให้หวีละ10 บาทป้าเดือนก็เลยไปซื้อมามื้อนี้แดดแจ่มแจ่มเบิ่งพี่น้องแดดแจ่มคือหยังมื้อนี้มื้อนี้ยามมื้อแลงคนก็สิไปลอยกระทงเนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็สิได้ขออนุญาตเขาเจ้าไปลอยกระทงอยู่พอได้ไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะขออนุญาตเขาเจ้าไปถ่ายทำเบิ่งหม้องลอยกระทงนี่ป้าเดือนมากินอยู่หลังบ้านเดะนี่มากินข้าวอยู่หลังบ้านเพราะว่ากินในบ้านยุงก็หลายมาข้างนอกก็ยุงหลายแต่ก็ไคอยู่มีลมอยู่พู้นป้าเดือนก็เปิดพัดลมเอาแต่ว่าแฮ่งยุงหลายหลายจักมาแต่ทางใดยุงหลายฉีดยากันยุงหลายป้าเดือนก็สิเป็นหอบเนาะค่ะเนาะถูกยากันยุงแหน่เหม็นแหน่ก็บ่ได้เพราะว่าหลอดลมบ่ดีคันถูกยากลิ่นนั่นบ่ดีแหน่กับกลิ่นบุหรี่นำเฮ็ดให้ป้าเดือนหลอดลมตีบหายใจยากหายใจบ่สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะคนเป็นโรคหอบหืดจั่งซี้ล่ะถูกกลิ่นหยังบ่ได้ดอกเบิ่งเสียงนกไปฮ้องอยู่พู้นนกกาเหว่าฝั่งทางพี้ก็นกเขาฮ้องฮ้องกุดคูกุดคูอยู่นี่ป้าเดือนก็ป่นนั่นป่นปลาทูปลาทูเข่งหนึ่งก็มีสองตัวเนาะค่ะเนาะป่นบ่หลายเพราะว่าจ่งไว้ถ้าให้แมวกินนำแมวป้าเดือนก็มีเขาบ่อยู่นำป้าเดือนเท่าใดดอกแต่ว่ายามหิวเขาจั่งค่อยมาป้าเดือนก็เลี้ยงเอายามหิวป้าเดือนก็เอากับข้าวกับน้ำให้กินเอาเนาะค่ะเนาะป้าเดือนก็ไปซื้อหัวอาหารมาไว้ให้แมวนำเวลาเขามาจั่งซี้เขาก็มากินกินแล้วเขาก็ไปจั่งซี้ก็ซื้อปลาทูซื้อมาเผื่อแมวนำเนาะค่ะเนาะเบิดแล้วป้าเดือนก็ไปเอามาใหม่อีกให้แมวกินนำเหลือโตนชาติเขาเอาไว้ท่าเบิ่งห่าลางเทื่อเขาก็ไล่หนูให้อยู่หนูหลายหลายพี่น้องเอ้ย สับปะรดอันนี้ก็กินแซ่บๆ ป้าเดือนสิกินกับข้าว เพราะว่าป้าเดือนมีข้าวเหนียวอยู่เนาะค่ะเนาะ พี่น้อง ป้าเดือนมีข้าวเหนียวอยู่นี่ ป้าเดือนหุงข้าวเหนียวใส่หม้อไว้ ไว้แต่กิน นี่บ่แม่นข้าวเจ้าเด้อค่ะเด้อ ข้าวเหนียว ป้าเดือนหุงใส่หม้อไว้ ไว้กิน อันนี้ข้าวเหนียวป้าเดือนหุงไว้ หุงไว้ถ้ากิน อันนี้ป้าเดือนก็สิกินข้าวเหนียวนำ กินอันขนมเส้นนำเนาะค่ะเนาะ คันเฮาบ่อยากแช่ข้าวจั่งซี้ เฮาหุงเอาก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าอย่าใส่น้ำหลาย หุงกะพอดี หุงใส่หม้อไฟฟ้าเฮานี่ล่ะ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อันนั้นลูกขิงคากมาเนาะ เบิ่งแหน่ ตัวน้อยๆ มาหากินหยังบ่ เบิ่ง ป้าเดือนสิซูมให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตัวน้อยๆ ลูกขิงคากเนาะ เบิ่งแหน่ นั่น พอดีอันเศษผักป้าเดือนโยนลงไปเบิ่ง ลูกขิงคากมากิน อันลูกขิงคากน้อย แต่ก่อนไปเห็น อันป้าเดือนเห็นตัวน้อยน้อยพี่น้องเอ้ย บัดทีนี้เขาเริ่มใหญ่แล้วเห็นไหม ไปใกล้บ่ได้เขาสิโดดหนี ให้เบิ่งห่างๆ เอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเขานั่งกินอยู่น่ะ นั่น ลูกขิงคากน้อย นี่อีกตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ตัวหนึ่ง แล่นเข้าไปเตาแก๊สแล้วพุ้น โอ้ หลายตัวอยู่ตัวละพี่น้อง แล่นไปเตาแก๊สแล้ว ตัวนั้นตัวใหญ่กว่าตัวนี้อยู่ ตัวนั้นตัวใหญ่กว่าตัวนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ตัวน้อยๆ ตัวหนึ่งใหญ่ แล่นไปพุ้นแล้ว เขาไปไวๆ คันไปใกล้บ่ได้เขาโดดหนีเนาะ เบิ่งห่างๆ เอา ป้าเดือนซูมกล้องให้เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง เขากินมดเบิ่งแหน่ เขาเลีย เอาลิ้นเลียกินมดเบิ่งแหน่ นั่น เอาลิ้นเลียกินมดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เป็นตาฮักให้เนาะ นั่น ไปแล้ว พุ้น โดดไปแล้ว ออกมาหากินเบิ่งไป